สิ่งที่ผมเนี่ยจะใช้คำว่าไม่ชอบก็ได้ จะใช้คำว่ารังเกียจก็ได้ คือการใช้วาทกรรม วาทกรรมอะไร สมมุติว่าคนคนหนึ่งมีภรรยาอยู่แล้ว แล้วก็แอบแชทไปหา เพศตรงข้าม แอบคุย ซึ่งเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันมันล่อลวงมากนะฮะ แอบคุยแอบแชทไปปุ๊บ บางทีคุยกันธรรมดา แต่ศาสนาอิสลามบอกว่า เวลาที่คุย อยู่กับเพศตรงข้ามที่แต่งงานกันได้สองต่อสองเนี่ย ศาสนาบอกว่าจะมีมารร้ายหรือชัยฏอนเนี่ยเป็นตัวที่สามมาเสมอ จากไม่คิดก็คิด ไม่คือสมัยก่อนไม่มีโซเชียล ศาสนาอิสลามก็บอกว่าก็คืออยู่ในห้องเดียวกันลับๆเนี่ยไม่ได้ จะมีชัยฏอนเข้ามาแทรกเป็นบุคคลที่สามเสมอ จากคนไม่คิดก็คิดครับ พอแชทมาแชทไป ผู้ชายเกิดความรู้สึกหวั่นไหว ก็เลยอ้างว่าสามารถมีภรรยาได้มากกว่าหนึ่งคนนะ ผมมีเมียแค่คนเดียวนะ ผมยังมีโควต้าอีกสามนะครับ พอคุยมาคุยไปปุ๊บ แทนที่จะนิกะห์ ศาสนาอิสลามเนี่ยจะไม่มีเมียเมียหลวง เมียน้อย เมียเก็บ กิ๊ก ไม่มี ศาสนาอิสลามมีภรรยาคนที่หนึ่งภรรยาคนที่สองภรรยาคนที่สามภรรยาคนที่สี่แต่หากไม่มีความสามารถให้ความยุติธรรมกับคนภรรยาที่มากกว่าหนึ่งนั้นได้ คือจงมีแค่หนึ่งเดียว แปลว่าอัลลอฮ์สั่งให้คนที่มีความสามารถมีแค่หนึ่งจงมีแค่หนึ่งและซื่อสัตย์กับเธอ ชัดเจนนะ คราวนี้